จะรักมั่น จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรัก
น้องตะวันบอกว่าป๋าปอนไม่ยอมไปขอไม่ยอมไปแต่ง
คุณยายวรนาถ ไปโดนอะไรมา ตรงนี้มาทำไมมันสีเขียว
บอกเด้อก็
จ้า
อ๋อ
บอกเด้อบอกเด้อบอกเด้อ
คุณ สุนันท์สวัสดีเช่นกันจ้าคุณพันนะครับผม
เราไม่ได้เจอ
คุณกัน ดูตา
ไปโน่นเหรอแล้วพอไอ้
ปาก เดีย
อะไรนะซอยลาซานก็ไป
โอ้ไปทั่วก็ยังนั่นอยู่เลยอ่ะ
สะดุด
น่ารักก็รักได้เลยนะคะไม่ต้องน่ารักน่ารักเอาไปทิ้งใช่ไหม
โอเคเวลา นะ
เลี้ยวซ้าย
คุณ มา
เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวเข้าป่าอ้อยค่ะ
ครับ นี่คุณน่ารัก จบ
แม่นบ่
ที่ไหลอย่างเดียวใช่ไหม
เออผมดกตกไหลเลย
อ๋อผมมันดก
เพิ่น
ข้างล่าง
นอนบ่หลับ
ป๋าเขาบอกว่าหาแทนคนแทนให้หน่อยเจ็ดโมงเช้า
จอบจอบจอบร้อยจอบร้อยพ่อใหญ่หัวล้าน
แวะมานะจ๊ะขอบคุณ
อืม
เดี๋ยวเขาเปิดเดี๋ยวเขาเปิด
ครับผม มาจากหัวหินนะครับแกอยู่หัวหินมาตั้งนานแกเป็นรุ่นบุกเบิกหัวหินเลย
อ๋อ อยู่หัวหิน
ใช่
น้องสาวก็อยู่ที่นู่น
มีคนร้องเพลงน่ารักด้วย
ไม่ใช่เขาก็จะไปเขาจะไปเอ็นดูท่าทางแล้วน่ะ
อ้าวเขาบอกว่ามีคนร้องเพลงน่ารักด้วย
หาที่เอ็นแล้วน่ะ หนีสวอีกแล้วเหรอ
จิตโทนสวัสดีคุณพอลลี่พอลลี่จ้าคุณการะเกดสวัสดีครับบวกแดงครับแล้วก็ป่าปอนครับผม
คอมเมนต์เลยพี่หงอกเอ
ป้าปอน้ว่าใส่วิกเขาจำบ่ได้ไปใส่วิกน้ำใส่วิกน้ำ
ยเห็นแต่อีสุริพากำลังรับชม
สวัสดีคุณอีฟจ้า
เฮ้ย
คุณบ่าวมาให้กำลังใจขอบคุณมากนะครับมาซิโกทานกาแฟจ้า Some coffee yes thank you thank you ส่วน Ich bin
เฮ้ย
คุณ บ่าวมาให้กำลังใจขอบคุณมากนะครับมาซิโกทานกาแฟจ้า Some coffee yes thank you thank you ส่วน Ich bin โอ้ โอ้สวัสดีสองสาวปาปอนลุงเฉินจ้าขอบคุณมากครับผม
จ้า หน้าป้าปอนเป็นยังไง
นึกว่าตลกตลกคณะเสียงอะไรนะ
หน้าป้า
กันนะ
โอ้ได้
ก็
ขึ้นเจระใบเทาเลยเหรอ
ได้หนึ่งใบทาง
สุดยอดนะเนี่ย
เมื่อวาน
ลงวันหนึ่งลงกี่คลิปอ่ะ
โอ้ก็คือ
ลูกสาว ลาเขาเขา เขาเป็นคนที่ว่า เป่งค่ะเป่ง เราไม่เป่งเราก็เฮ้ย
คุณบ่าวมาให้กำลังใจขอบคุณมากนะครับมาซิโกทานกาแฟจ้า Some coffee yes thank you thank you ส่วน Ich bin
เรา
พี่รินสวัสดีพี่แม่ปณี
เข้าใจไหม เพราะว่าของยายจิตยังไม่ผ่าน
โอ้ย ที่
ก็ยังนั่นอยู่เลยอ่ะ
สะดุด
น่ารักก็รักได้เลยนะคะ
โอเคเวลา
ไม่ต้องน่ารัก น่ารักเอาไปทิ้งใช่ไหมกันนะหมู่เดียวกันนะหมู่เจ็ด
หมูเฮาหมูเฮา อ้าว
ป๋าปอนไม่เห็นหน้าป๋าปอนเลยดีแล้วที่ไม่เห็นหน้าป๋าปอน
อย่าเห็นเลย
เห็นจริงๆยายไม่น่า โอเคสลัมโน all of Thailand yes from Thailand
Thailand yes Person in Thailand บ้านข่อย
สวัส
เพราะนี่เนี่ยอาลีคมไม่เลยเอา
ดีครับ
เออนี่เลย
คุณอารี
เพิ่นเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่บ่
เห็นบอกคุณยาย สวัสดีค่ะ
ยา อาลีคมเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่แล้วนี่เห็นไหมถ้าขึ้นไฟล์
ได้ อ่า
รู้สึกว่าพี่มณีจะเกี่ยวก้อยคุณสมทรงแล้วนะครับ
อังกฤษได้
พิจารณา
สวัสดีครับคุณพี่ผัดไทยสวัสดีครับคุณพี่ผัดไทยครับ
ยายไหน
เนี่ยส่งไปหลังบ้านเจ้า
ขอบคุณครับคุณรัตนาคุณจิต โทนสวัสดีพี่ก้างจ้าพี่รณีสวัสดีน้องปอ คุณอมพรสักทักทายจ้าทุกคนสักทายจ้าคุณสุขมากๆนะครับ
เป็นคุณเป็นคุณยายและคุณย่าในตัวแล้ว
โอ้ ว้าวลูกครึ่งใช่ไหม
หลานสาม
วันนี้ก็ขับทั้งวันโอ้
เหรอ
มาถึงอ่ะห้าโมงครึ่งอ่ะคิดดู
เหรอ
ไป
ก็ดูเลยนะเห็นหน้าตัวเอง
ถ้าไม่เห็นอะไรเลย
อืม
โอเคค่ะ
คุณพี่รินก็สวัสดีน้องตะวันจ้าสวัสดีครับผม
วันนี้ว่าจะมาจีบผู้บ่าวซะ
เรา
พี่รินสวัสดีพี่แม่ปณี
เข้าใจไหม เพราะว่าของในจิตยังไม่ผ่าน
สวย พ่อแม่ห้างนางเมืองไง
อย่างนี้
ลูกติด
คือแบบ เนี่ยดีไม่ต้อง
ใจ
ใส่
คุย
กระโปรงเขินเขินบ้า
ส่งกันใส่ขึ้นคืน
แอนสวัสดีจ้าทุกท่านจ้า
อ้าวคุณแอนมาแล้วเหรอคุณแอนวันนี้อ่อมอะไรคุณแอน
ตะวัน <laughs> คุณตะวันสวัสดีคุณอารีครับผม
บ้านข่อย
สวัส
เพราะนี่เนี่ยอาลีคมไม่เลยเอา
ดีครับ
เออ
เพิ่
คุณอารี
นี่เลยเห็นบอกคุณยาย
นเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่บ่
สวัสดีค่ะ
ยา อาลีคมเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่แล้วนี่เห็นไหมถ้าขึ้น
ได้
มา
ครับสวัสดีครับไม่ได้เจอ
แล้วใช่ไหมคะ
กัน บ้าง ไม่ได้เจอกันนาน
สวย
เลยมาเจอกันนาน
คุณสุรัตน์ไปเที่ยว
โดนต่อต่อยจับหัวเลยครับทำไมเอาเอาเรื่องจริงของผมมาพูดเลยยาย
บ่ไป คุณแม่
สวัสดีครับ คุณพี่มณีคุณพี่มณีก็มาจากเยอรมนีนะครับขอบคุณมากเลยครับตอนหลังเก เฮ อ่าสี่สิบจารันโอ้
น่ารักนะจิตโทนนะค่อย love love เด้ออย่าไปว่าให้จิตโทนนะ
ไปหรือเปล่าพวกนั้น
ลึกว่ากันใจจากแล้ว ลูกน้องเจ้า
พวกนั้นหลงทางหรือเปล่า
<laughs>
เอาทำไม
หิวข้าว
โอ้
Guten Guten Abend คือสวัสดีตอนเย็น
หิวข้าวได้ยังหิวบ่อย
Ich ก็ฉัน
จริงเหรอโอ้ผมไม่รู้เลยนะครับ
ยัง
ไม่มั่นใจเลยนะครับ ระบบเขา
คุณ
ระบบเขาเซตให้อ่ะ <laughs> แกว่าไง <laughs> แกก็คนง่ายๆนะครับ คนง่ายๆ
ใครคุณลินอ๋อ คุณ
ไปเก็บเห็ดอยู่นั่น
อีหยังนี่ สวัส
เชิญครับ
ดีจ้า สวัสดีจ้า
เขา
สวัสดีทุก
แลกลิปสติกกันอยู่
ภาษาอังกฤษคือหยังอ่าน
ทุกคน ก็มืดๆนิดนึงนะ ผมจะไล่ยังไงดี โอ้อย่างนี้ดีกว่านะครับผม
เนี่ย เจ้าสิมากอดผู้ใดมันมีเขาว่าท่านมาอยู่ เปิดไฟหน่อย
สวัสดีค่ะว่าอยากแบ่งปัน
ยา
อยากสตองใจ อยากแบ่งปัน
ยา
อยากสตอง แต่บางทีเขาจะเป็นกล่องเงี้ยกบบ่อึ้งก็กินโลดๆข้อยกินง่ายอยู่ง่าย บ่ต้องห่ว
คุณกรเกตก็
ถ้าไม่
ง
สุดนี่แหละ พบปะสังสรรค์ครับผม คุณอ่าไป
หรือไม่กล้าบอกแล้ว
พบปะ คุยกัน
หรือไม่กล้าบอกแล้ว
ป้า
ว่าดำ
ป้าก็บอก
บอกยายไปตามสิริเดี๋ยวสิริก็พาเข้าป่าอ้อยอีกอะ
ทีนี้
คุณ
หิวข้าว
โอ้
Guten Guten Abend คือสวัสดีตอนเย็น
หิวข้าวได้ยังหิวบ่อย
Ich ก็ฉัน
เปิดตาไว้ขอบคุณมากครับ
นะ
ขอบคุณครับผม
ฮัลโหล everybody
ทุกคน ก็มืดๆนิดนึงนะ ผมจะไล่ยังไงดี โอ้อย่างนี้ดีกว่านะครับผม ครับ
ขอให้
ให้เขาคงให้ใจัแบบนี้
ป ง
ขอขึ้นเวทีหน่อยครับ
พี่ มันจะมีมันจะมีเลือกไหมอ่ะ คุณดุลยวัฒน์สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ถ้าคุณยายไม่สวยงามบอกคุณยายเด้อคุณยายจะลง
ตอนนี้ผมก็หัน
สวยค่ะสวยแบบเป็นตัวพยานอ่ะ
พญา
มัน
พ
มันมีคน
บังเบิด
ญาจิเป็น
อื่น
อะโลดอะบ่เห็นแหมบ่ชัดเจนเลย
กลาง ครึ่งละครึ่งชั่วโมง
บ่
เน็ตก็ค้างตึงยึง
ใช่แล้ว
คุณเฉินก็นั่งอยู่เฉยๆจิตโทนก็นั่งอยู่เฉยๆแต่แต่แต่
กันใหญ่เลย
ไก่คนใหม่เจ้าจักไปไก่คนใหม่นะ
จิตตะวันจิต
ไข่ไก่คนใหม่
เออ
อย่าให้อย่าให้เอื้อยเขาขึ้นมาเด้อไปใส่บุมื้อนี้ เอื้อย
ครับ
คุณแม่ไม่อยู่แล้ว คุณแม่
โอ้
ท่านแล้ว
อ่ะคุณจิตทนมีลูกไหมอ่ะ
มีลูกสองคน
อ๋อ ก็เป็นคุณแม่แล้วก็ขอให้มีความ
หิวข้าว
โอ้
Guten Guten Abend คือสวัสดีตอนเย็น
หิวข้าวได้ยังหิวบ่อย
Ich ก็ฉัน
ดูตา
ไปโน่นเหรอแล้วเขาก็ไอ้
ปาก เดีย
อะไรนะซอยลาซานก็ไป
โอ้ไปทั่ว
ห้องครับ
ไม่ถ้าป๋าเฉินโกนออกจะดูดีนะ เพราะว่าหนวดป๋าเฉินมันขึ้นไม่เสมอไง
ใช่
อืม
ไม่รู้
คุณตะวัน
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่